กินนมถ้าลูกกินนม กินนม อืม ออกลูกเก้าตัวน่ะ อืม เอา กินนมเยอะๆ จะได้มีน้ำนมให้ลูกกิน มาคลอดอยู่ใต้ ข้างบ้านนะ กินเยอะๆ ไอ้ชั้นรองเท้าเขาก็ อืม เก้าตัวน่ารักไง จะเลี้ยงยังไงไหวล่ะเนี่ย มันนอนไง เก้าตัวน่ะ นอนอยู่เต็มอกเลยน่ะ มัน ขยับตัวไม่ได้ ก็เลยต้องเอานมมา ตรงปากมันเลยอ่ะ กินอีกลูกกินเยอะๆ นอนหลับปุ๋ยเลย เก้าตัว เก้าเก้า เลขงวดนี้ต้องมีเก้า สงสารเนาะ เกิดเป็น เกิดเป็นหมาก็ หมา บางตัวก็โชคดีเหมือนไอ้แม็กโก้แม็กกี้นี่แหละ แต่อันนี้มันเป็นหมา ข้างบ้านไง ก็วิ่งไปวิ่งมา ข้างบ้านเขาก็ไม่ค่อยอยู่ก็เลยกลายเป็นแบบ ดูช่วยไปเลยอะ ดูไอ้ตัวเล็กมันดูดนม มันดูดนม ความเป็นแม่เนาะ ขยับตัวก็ไม่ได้ ไอไอตัวดำมันก็ไปนอนทับหัวเขา โอ้ยเนาะ นอนก่ายกันทับหัวกัน ไอ้ลูกคนรวยๆเขาอยากมีลูกก็ไม่มี คนจนก็มีเอา แถมยิ่งเป็นสัตว์ อดๆอยากๆนี่ ลุมแย่งกันมาเกิดจังเลย ไอ้ลำบากเนี่ย เอาเอาเอากินให้หมดลูกเร็วๆ จะได้ออกจากที่หัวมัน มา เดี๋ยวแม่ออกให้ มาไปดูนะ เจ้า เดี๋ยวได้ เดี๋ยวแม่เอาน้ำออกให้เนาะ อืม